และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็ทำให้เจ้าหน้าที่เองเขามีความพยายามในการป้องกันอุบัติเหตุในลักษณะที่มีความร้ายแรงหรือว่าอุบัติเหตุทั่วไปกันแบบนี้ด้วยการออกกฎหมายใหม่ก็คือการตัดแต้มครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเริ่มใช้ระบบตัดแต้มใบขับขี่ครับสำหรับผู้ที่กระทำผิดกฎจราจรเพื่อที่จะหวังแก้แล้วก็ลดอุบัติเหตุและสร้างวินัยการจราจรแต่ด้านหนึ่งก็มีเสียงสะท้อนจากผู้ใช้รถใช้ถนนหลากหลายคนครับที่ส่วนใหญ่ก็อยากจะเห็นนะครับว่าอยากให้มีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดครับ ทีมข่าววันใหม่ThaiPBS ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่รับผิดชอบของสน.ดินแดงและสน.วิภาวดีครับซึ่งก็มักพบกรณีขับรถย้อนศรเสี่ยงอันตรายและขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดโดยส่วนใหญ่ไม่ทราบข่าวการตัดแต้มใบขับขี่ครับแล้วก็เห็นว่าการแก้ปัญหาวินัยจราจรนอกจากการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดแล้วจิตสำนึกของผู้ขับขี่ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยครับ
ถ้าเกิดว่ามีในทางปฏิบัติมันมีจริงมันก็ดี มันก็อาจจะสร้างจิตสำนึกสำหรับคนบางคน และก็อาจจะทำให้รถ ตอนนี้รถมันฝ่าไฟแดงเยอะ มันไม่ใช่ฝ่าธรรมดานะ มันจอดติดไฟแดงอ่ะ แล้วมันก็พยายามลัดเลาะไปแบบ เหมือนเด็กเล่นน่ะ แล้วมันทำให้ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุเราก็จะเห็นคลิปย้อนหลังใช่ไหม มันก็กลายเป็นว่ามันก็อาจจะช่วยได้สำหรับคนที่เขายังไม่ทำจนเป็นนิสัยอ่ะ แต่มันจะมีคนประเภทที่ทำเดิมๆซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย และพอเป็นนิสัยนานๆมันจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
เออมันทำอะไรไม่ได้พี่ว่าตัดแต้มก็ดีเออตัดแต้มแล้วแต่ว่าทีนี้คือมันต้องมีหรือเปล่าว่าตัดแล้วถึงตรงไหนแล้วอาจจะต้องเรียกไปตักเตือนมี warning ไหมไม่ใช่ว่าตัดจนกว่า คือจะไม่ให้พักแล้วเออจนถึงขั้นแบบว่าเออไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้ขี่อ่ะต้องควรจะมี warning ว่าเอ้ยถึงเวลานี้นะคือควรจะแจ้งเขาด้วยนะว่าเอ้ยคือเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันต้อง aware แล้วนะแค่นี้เอง
ทำผิดกฎน้อยลงไหมคะ
ก็มันอยู่ที่คนเราอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่าบางคนมันก็อาจจะมักง่ายหน่อยก็มาอันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่บางคนมันก็เขา คนดีมันก็มากกว่าคนไม่ดีอยู่มั้งแต่ใครยังไม่จะไปฝ่าฝืนขนาดนั้นบางที ไปขับรถขับอะไรก็ไม่ฝ่าฝืนขนาดนั้นหรอก ถ้ามัน นั่นแหละก็ไม่ตัดแต้มไม่ให้ตัดเลยแหละไม่ชอบเลย
คือ มันก็ทำยากอะความเป็นจริงแล้วมันก็จะแบบบางทีมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่มั่นใจว่าอันเนี้ยตำรวจเนี่ยเขาจะใช้ไอ้การตัดแต้มใบขับขี่อย่างเงี้ยมันจะใช้ได้ผลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร
ถ้าสมมติว่าเขาเก็บข้อมูลครบถ้วนเอาผิดได้จริงคิดว่าแก้ปัญหา
ถ้าจริงๆแล้วถ้ากฎ ระเบียบกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้จริงๆแล้วประชาชนทุกคนที่คือแบบเคารพกฎจราจรอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เยอะ
<laughs>
ขณะเดียวกันมีมุมมองจากนักวิชาการนะคะสะท้อนความคิดเห็นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายหรือว่าข้อบังคับที่ตั้งใหม่ไม่ได้บูรณาการร่วมกันจากแต่ละหน่วยงานแล้วก็ยังไม่ได้สร้างความตระหนักให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่ทำผิดกฎหมายด้วยนะคะดังนั้นก็เลยยังไม่บรรลุเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนลงค่ะ
ในบางประเทศเขาก็มีแนวคิดที่เรียกว่าการ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า decriminalize ก็คือการ เปลี่ยนความผิด อย่างเรื่องจราจรเล็กน้อยพวกนี้ ให้มันเป็นความผิดที่ไม่ใช่ความผิดอาญา นั่นหมายความว่าเจ้าพนักงานที่สามารถที่จะดำเนินคดีได้เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับการแต่งตั้งจากท้องถิ่นก็ได้ นะครับซึ่งท้องถิ่นเนี่ยก็จะมี บุคลากรมีงบประมาณมากกว่าที่จะมาดำเนินการในเรื่องพวกนี้ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องลิงก์ไอ้ฐานข้อมูลเกี่ยวกับ บัตรประชาชนใบขับขี่ทะเบียนรถอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็เขาก็มีความพยายามที่จะแชร์ข้อมูลกันอยู่แต่ก็ยังดูเหมือนกับอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่ยังไม่เห็นภาพมากนักว่าจะประสบความสำเร็จแล้วถ้าประสบความสำเร็จแล้วแล้วมันจะ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับ
การตัดแต้มใบขับขี่จะมีผลหรือไม่เนี่ยต้องรอติดตามนะคะแต่ที่แน่ๆเริ่มจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยล่าสุดเขาเริ่มระบบตัดแต้มอย่างจริงจังและไม่มีการผ่อนปรนแน่นอนนะคะโดยทางพันตำรวจเอกสุกิจอรุณฤกษ์ถวิลรองผู้บังคับการตำรวจจราจร 3 เปิดเผยกับวันใหม่ ThaiPBS ค่ะว่าได้เริ่มระบบตัดแต้มใบขับขี่อย่างเป็นทางการแล้วนับตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาผู้ขับขี่ทุกคนเนี่ยจะมีคะแนนเท่ากันนะคะก็คือ 12 คะแนนซึ่งจะถูกตัดแต้มจาก 2 กรณีค่ะได้แก่การถูกจับซึ่งหน้าก็คือถูกจับปุ๊บตัดแต้มได้เลยนะคะหรือกรณีหนึ่งก็คือการที่พบการกระทำความผิดแต่ไม่เจอตัวคนขับอย่างเช่นคุณไปจอดรถในที่ห้ามจอดแล้วถูกออกใบสั่งแปะไว้หน้ารถอย่างเงี้ย
อืม
หรือขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดแล้วกล้องตรวจจับรถคันนั้นไว้ได้เขาจะไปตัดแต้มที่เจ้าของรถนะคะเนื่องจากไม่เจอตัวแต่เจ้าของรถเนี่ยก็มีสิทธิ์โต้แย้งได้ว่าอุ๊ยขณะนั้นเราไม่ได้ขับแต่อาจจะเป็นลูกน้องนะหรือว่าเป็นคนอื่นขับเนี่ยก็จะไม่ถูกตัดแต้มนะคะทีนี้ถ้า
ครับ อืม อ๋อ
12 คะแนนหมดลงก็จะถูกพักใบอนุญาตขับขี่ 90 วันพอพ้น 90 วันไปแล้วกลับมาขี่ได้แต่คะแนนไม่ได้คืนนะ
อา
หรือสมมุติว่าแล้วใน 90 วันนี้อยากจะใช้รถจำเป็นต้องขับจะทำยังไง
นั่นน่ะสิ
มันด่วนจริงๆนะคะผู้ขับขี่เนี่ยสามารถไปติดต่อขออบรมกับกรมการขนส่งทางบกได้แล้วให้ขนส่งพิจารณาถ้าผ่านเกณฑ์ทางขนส่งก็จะประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาอนุญาตต่อไปแต่ถ้าหากยังไม่อนุญาตแล้วฝืนไปขับ
อืม
โดยที่อยู่ระหว่างถูกพักใบขับขี่เนี่ยมีโทษนะคะจำคุก 3 เดือนปรับ 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ได้คะแนนคืนเนี่ยทำผิดซ้ำขึ้นมาจะหักตรงไหนยังไงใช่ไหมคะ
อาใช่
อ่า
คำตอบก็คือคะแนนของคุณจะติดลบไปเรื่อย
โอ้โฮติดลบได้ด้วยนะ
โอ้มีติดลบด้วยนะฮะ
ๆติดลบไปด้วย แล้วพอถึงวันที่1มกราคมปีถัดไปสมมติผิดปีนี้
ครับ
ได้คะแนน12คะแนนคืนอีกทีเนี่ย1มกราคมปี67นะ
เหมือนติดไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะ
ติดไว้ก่อนสมมุติว่าปี66เนี่ยถูกตัดแต้ม12คะแนนหมดแล้วแล้วทำผิดอีก3คะแนนเนี่ย
ครับ
อืม
พอปี67เนี่ยคุณเหลือ9เลยนะต้องเอา 12ไปลบติดลบของคุณเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะส่วนใครที่ไม่มีคะแนนติดลบสมมุติว่าประวัติสวยมากไม่ผิดเลย 12เต็มเนี่ย
อ๋อ ครับ
ครับ
พอปีหน้ามาเนี่ยคุณไม่ได้มี24คะแนนนะ
อ๋อไม่ได้ทบเหรอ
ไม่ทบไม่
อ้าว
เหมือนวันลาพักร้อนนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะคือทุกคนจะมี12คะแนนเท่าเดิม
อื ม
คำถามเดิมเลยผมมีใบขับขี่2ใบอ่ะ24คะแนนใช่ไหม
<laughs> ได้ไหม
รถยนต์ใบหนึ่งแล้วก็รถจักรยานยนต์ใบหนึ่ง
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
อันนี้ท่านย้ำแล้วไม่ได้
ไม่ใช่ใบละ12คะแนนคนละ12คะแนนครับถ้าชื่อเดียวกันยังไงก็มีแค่12คะแนน
เออ
ถูก
ไม่ว่า
เออ
ต้อง
คุณจะทำผิดทั้งรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ก็คือ12คะแนนก็จะถูกหักตรงนี้แหละไม่ใช่2ใบมี24
อืม
ค่ะ
นะถ้าเกิดว่ามีขับรถสาธารณะด้วย3-4ใบโอ้โห
ยุ่งเลยนะ
36คะแนนสิโอ้โหเยอะไปเลยนะครับแบบนั้น
ใช่ค่ะไม่ได้
เออโอนคะแนนก็ไม่ได้นะ
อา
โอนไม่ได้สินี่จริงๆเมื่อเช้าเนี่ยคือปกติดิฉันจะขับรถผ่านเส้นเลียบด่วนรามอินทรา
ไม่ได้ ครับ
ซึ่งเส้นนี้จะมีด่านนะคะทุกๆคืนวันพุธถึงเช้ามืดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นประจำทุกสัปดาห์รู้กันเลยว่าจะรถติดช่วงนี้
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าปรากฏว่าพอเมื่อเช้าเนี่ยดีเดย์ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาประเดิมเลยค่ะ
อา
ซ้ายมือนี่จอดเพียบเลยวัดปริมาณแอลกอฮอล์
อ๋อ
ครับนี่ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ
อืม